แล้วเราจะฟังธรรมแล้วเข้าใจหมดไม่มันต้องขึ้นอยู่กับกำลังของเราในแต่ละเวลานาทีด้วยนะลูกนะเพราะบางเวลาเนี้ยเราก็ไม่อยากฟังธรรมนะขี้เกียจไม่เอารำคาญไปฟังเพลงดีกว่าใช่ไหมเออบางครั้งว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นเนี่ยอยากนอนดีกว่าเออคือมันก็แล้วแต่ในบางเวลาวาระแต่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องฝืนใจให้มันมีวิริยะในการภาวนาให้อาหารของใจ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่แล้วสมเด็จพ่อบอกว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับกายมากกว่าใจ ทีนี้พอเขาให้ความสำคัญกับกายเนี่ย เขาก็จะแสวงหาทุกอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกาย จริงไหมคะ เพราะแต่ก่อนแม่ก็เป็นแบบนั้น <laughs> แต่เมื่อเรารู้ธรรมแจ้งในธรรมแล้วอืมก็เข้าใจ เข้าใจว่า เออมันก็เป็นเช่นนั้นเองเพราะความไม่รู้ในธรรมเราก็หลงไป แต่เมื่อเราเข้าใจ ธรรมรู้ธรรมแจ้งธรรม มันก็ต้องกลับมาในเรื่องของสำรวมระวังใจ ปัญหาอย่างอื่นเราแก้ไม่ได้เราแก้ใจเราก่อนแล้วอย่างอื่นเดี๋ยวก็ค่อยๆว่ากันไป อาหารของใจพระพุทธองค์กล่าวว่า อาหารของใจเนี่ย มันมีความสำคัญในเรื่องของ ใจที่ มีศีลสำรวม จะเป็นใจ ของ พระอริยบุคคล ที่สำรวมระวังใจไม่ส่งออกซัดสายไปปรุงแต่ง ตามผัสสะที่มาหลอกล่อใจ เพราะนั้นท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็เลยให้หลักแนวทางง่ายๆเป็นเทคนิคในยุคปัจจุบันก็คือตากระทบรูปให้กำหนดว่าเห็นหนอ นี่เขาเรียกกำหนดรูปครั้งหนึ่งแล้วก็โยนิโส สอนใจว่าไม่เที่ยงหนอ อันนี้แม่เสริม เพราะแม่เห็นว่าเออถ้าเรากำหนดเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนออย่างเดียวมันก็เป็นสมาธิคือมันศีลสมาธิแต่ว่า มันก็อืมเห็นความจางคายเห็นมันดับไปอยู่แต่ถ้าหากว่าเราเห็นหนอโอเคเรากำหนดรูปครั้งหนึ่งแล้วเรากลับมากำหนดที่นามด้วยก็คือมาสอนใจโยนิโสด้วยว่าไม่เที่ยงหนอเนี่ยแรกๆมันจะเหมือนเราท่องจำ แต่พอเรา ฝึกไปเรื่อยๆมันกลายเป็นอัตโนมัติ ตากระทบรูปมันกำหนดของมันเองเลยว่าเห็นหนอไม่เที่ยงหนอ ยิ้มเลย เช่นเดียวกันกับเวลาหูได้ยินเสียง ยินหนอไม่เที่ยงหนอ คือเรากำหนดรูปครั้งหนึ่งแล้วก็มากำหนดนามก็คือโยนิโสสอนใจ